เจอกันตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ห้าแสดงว่าเรามานอนที่นี่สี่คืนแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนอนหลับบอ เมื่อกี้บอกว่า ไม่หลับเพราะว่าตอนกลางคืนบางคนไม่นอนและชอบวิ่งไปห้องนั้นห้องนี้ ใช่ไหม คิดว่าตัวเองสวยเหรอ ทำไมไม่อยู่กับพี่ สิงหาแล้วต้องรู้จักหาที่สิงด้วยนะ เออ นะครับ พี่ ไปเฮ็ดงานก็ยังมีงานแต่ปีนี้ก็จะมีเวลาอยู่กับทุกคนเยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา สองสามปีก็ ถึงจะปิดฤดูกาลแต่ก็รับอีเวนต์ตลอดแต่ปีนี้ก็อยาก อยากดูแล เรื่องการทำงานของเฮา บางอย่างมันก็ได้อย่างเสียอย่าง พี่ไปพี่ก็ทำงานทำงานก็ได้เงินได้เงินก็โอนจ่ายค่าจิปาถะพวกเราแล้วก็ ค่า ตัดชุดหรือการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ก็คิดว่าเจ้าของ เราไปลุยมาเยอะแล้ว คือบ่เคยได้มีโอกาสได้พักคือจัง ทุกคนเลยของพวกเราก็ยังว่าปีหนึ่งเรามีสองร้อยกว่างานเนาะก็เท่ากับว่ามีทุกวันก็คือ ที่ผ่านมาแต่ละปีเนี่ยเขาเปิดวงปุ๊บ กลับบ้านครั้งเดียวก็คือปิดฤดูกาลเป็นแบบนี้มาตลอดและทุกคนก็จะได้แยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อน แต่ผมบ่เคยมีโอกาสได้ได้อยู่เฮือนเลย นะฮะ สองสามปีแต่ปีนี้ก็เลยอยากอยู่เพราะบางอย่าง อย่างเช่นเราก็เชื่อแหละว่าผลงานเรา คงดีมากพอมันก็จะมีเจ้าภาพจองกันไปล่วงหน้าเนาะอย่างเช่นปีหน้าก็มีสองร้อยกว่าปีต่อไปก็มีรอรอร้อยกว่างานแล้วแสดงว่าเฮางานเฮามันดีอยู่แต่ว่ามันก็จะมีคำ คอมเมนต์จากสปอนเซอร์หรือจากเอียงต่างๆเขาก็บอกว่ามันไม่เหมือนปีที่มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนปีที่บอยได้ลุยได้ทำเต็มที่เหมือนแต่ก่อน ก็เลยว่ากับพอดีกับ ร่างกายกับบ่ปันใดก็คิดว่าลุยมาแล้วแต่พี่แอนก็ยังต้องลุยทุกวันอยู่นะครับ สองส่งสองปีมันหันก็ให้ครู่ตอยเป็นภาระกับครู่ตอยเป็นภาระกับ เท่านัดหัวหน้าน้อยเป็นภาระกับแม่รัดที่ดูแลพวกเฮา ก็คิดว่าพวกเฮาใหญ่แล้วก็คือจังสิบ่ต้องไปมาเว้าอิหยังกันมากมายเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ได้อยู่ก็ถือว่าดีเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ก็รับอยู่ประมาณ สี่ห้างานที่ปฏิเสธไม่ได้ เป็นยังไงครับ มานอนมากินข้าวเฮือนนี่แล้วก็มานอนบ้านนี่สี่คืนเรารู้สึกรักหรือยังครับ รู้สึกรักหรือยังครับ กับข้าวอร่อยไหมฮะ บางวันมันก็ธรรมดาเราอยู่กันหลายคนมันก็สิมีอาจเป็นมือที่เฮาบ่มัก หรือมือที่เฮามัก เฮาก็ บุเฮาก็เฉลี่ยใส่กันเอามือแซ่บก็มีมือบ่แซ่บก็มีก็เหมือนที่บ้านเรานั่นแหละบางทีมันก็ไม่ได้อาจจะถูกปาก ไปทุกวัน นะครับแต่ว่า ทุกอย่างก็ทำออกจากใจ แม่รัฐเป็นแม่ครัวโดยที่ไม่ได้มีเงินเดือนกับเป็นแม่ครัวด้วย หน้าที่และอยู่ในจุดของเป็นพี่สาวหัวหน้าเนาะ แต่ก่อนวงเขามันบ่ได้เป็นแบบนี้หรอกมันอยู่กันแบบ แบบธรรมดากว่านี้เราก็เหมือนกับช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันช่วยกันทำกันช่วยกัน ช่วยกันทำกิน คือเฮ็ดซอยกัน แต่ว่า ตอนนี้มากเพราะคนมันหลายขึ้นแล้วก็เหมือนกับหน้าที่ของพวกเราเยอะขึ้นก็เลยไม่ได้มีแบ่งให้ไปช่วยแม่ครัวนะครับแต่ก่อนเขาสิมีไปซอยเหลือแม่ครัวแต่ถ้าใครมีน้ำใจแบบว่าอยากได้บุญอยากได้กุศลแล้วก็ มีน้ำใจมีเวลาว่างที่จะไปช่วยแม่ครัวนี้ก็ได้นะครับ บางครั้งการตั้งเว้นขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ชัดเจนแหละว่าแต่ละวันมันเป็นความรับผิดชอบของใครแต่ใดๆแล้วเราอยู่ที่นี่เรานอนที่นี่ เรากินข้าวที่นี่ อันไหนที่มันไม่เรียบร้อยแล้วก็ดูช่วยกันนั่นแหละครับเขาก็บึงซอยกัน น้ำ ถ้าเขาเขาเด็กๆก็ระวังอย่าลืมปิดน้ำเพราะบางมันมีบางปีแบบ และน้ำของเรามันมันไม่ใช่น้ำบาดาลเลยทุกคนมันเป็นน้ำภูมิภาคมันเป็นน้ำในตลาด มันกับสิราคาสูงในจังหน่อย เราใช้งานพี่ไม่ว่านะคือใช้เต็มที่เลยแต่ว่าเราจะเปิดทิ้ง บางปีมันจะมีคนลืมปิดก๊อกมักเขาไปเปิดย่านตดเสียงดังย่านขี่เสียงดังสินะ ไปเปิดแล้วทีนี้ก็ลืมปิดพยายามมีสติหน่อยนะเวลาขี้